สมันตาจักวาเลสุ อัตรังกัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิรายัสสะ สุนันตุสักกโมขดัง สักเกกาเมจรูเป หิลิสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเทจกาเม ตรุวนากาเน เกหะวัตุมมิเขเต ภุมมาจายันตุเดวะอัญชลทลวิสเม ยัคขกันทัพบานางา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธาวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล ยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล ยัมภดันตา ธัมมัสสวนกา โล ยัมภดันตา